มาครับท่านผู้ชมเมื่อกี้งานเข้านิดนึงแล้วก็ผมเห็นว่าคลิปมันชั่วโมงกว่าแล้วผมก็เลยตัดคลิปซะเลยแล้วก็มาลุยกันต่อในคลิปต่อไปคลิปนี้ครับ
絡め取るぞ。
จะต้องมีการแบบแลกพลีชีพแล้วตอนนี้ เพราะมันคับขันแล้วนะครับ
わしには見えておる。年の功じゃな。
力を示しましょう。
เอาไอ้ตัวอันตรายก่อน
天よ、怒れ。何？
โดนตัวล่อเหรอเนี่ย
行くぞ。
貫け。
情けは禁物です。
คำนวณดีๆคิดดีๆคำนวณดีๆ เพิ่ม defense ให้โรแลนด์โรแลนด์ตายคือ game over แล้วนะตอนนี้
焦りは禁物。いいじゃないか。やるしかないか。
พระเอกของเราต้องรอฮิวก่อนยังบู๊ไม่ได้ ในผลในโรล่าเลือดยังเต็มอย่าลืม
黙らせてやる。はあ？とどめね。
โอเค
全力を尽くします。
โอน TP ให้ตัวรอดแล้วจ้า
頑張りましょう。
すっごーい。もうダメかも。
เติมเลือดเองไปจ้า
それ。
戦いか。
กับดักกับดัก วางข้างในพลเลย ผลักถอยไปซะ
僕なりの方法で。
蹴散らすぞ。
ศัตรูน้อยลงเยอะครับตอนนี้
冷静に行きましょう。
ศัตรูน้อยลงเยอะ
回復します。
助かった。
参ります。
รอต่อไป รอให้ศัตรูเข้ามาติดกับ
情けは禁物です。
出番だな。
คือรอให้ศัตรูเข้ามาใกล้ๆอ่ะ ใครโจมตีได้ก็โจมตีไป
この槍を受けよ。
ไม่ตายเว้ย
出番か。
นี่ไง ลุงเก็บสิครับ
悪く思うな。
さあ、行こう。
เซเรนัวมาด้านนี้เตรียมบู๊ถ้าใครลักลอบเล็ดลอดเข้ามา
私の番だね。
โยนตัวล่อเข้าไป
いっけー。
เพื่อดึงศัตรูแล้วก็เก็บของด้วย
まだまだ行くよ。
相手になってやる。
แหมมาเก็บของแล้วก็
この剣の錆となれ。
ตัวล่อเรา ทีเดียวอยู่เลย
お任せください。さあ、やりましょう。
もっと頑張るぞ。
行くわよ。私を終える。食らいなさい。参ります。恐れよ。
頑張ります。
ไปเป็นตัวล่อแล้วก็วางกับดักด้วยครับ เพื่อที่จะหวังว่านายพลจะเดินมาตรงนี้
僕なりの方法で。
จะเดินมาข้างหน้านี้ครับ
冷静に行きましょう。
หวังว่านะ
これで傷を。これなら。
最善の手を。
出番だな。
เราประมาทไม่ได้ เอาโรแลนด์ถอยมาดูเชิงก่อน
負けられない。
เซเรนัว กระดึบกระดึบไป
相手になってやる。
เอามาด้านข้าง
そら、いた。
さて。
งานหยาบแล้วแบบนี้
絡め取るぞ。
มันก็จริงนะศัตรูมันก็จะมาตีเราซึ่งหน้าข้างหน้าที่ไหนเรามันก็ต้องข้างๆสิเนาะเอาละรุมนายพล
的にしてやろう。
今だ。
ก่อนที่จะถึงเทิร์นต่อไป
頑張ります。よいしょ。
お任せください。
これからですよ。
頑張らないとな。
さてと。か乱するわ。これでどうかしら。
ลด strength ก่อน ไม่รู้ว่าลด strength ลด TP ลดอะไร
情けは禁物です。
ครั้งต่อไปให้พระเอกเดิน2 action
巻き返しの時。
それでは。恐れよ。天の力が感じられます。
ต้องมีการพลีชีพกันเกิดขึ้น
冷静に行きましょう。傷を癒す。
ああ、よかった。
แต่ก็ไม่แน่นะมันมีตัวล่ออยู่หรือเปล่า
参る。我が剣受けてみよ。
ตัวล่อไม่มีแล้วนี่วะอันนั้นตัวจริงลืมไป
怖いよ。
まずいぞ。
ฟันให้หลับ 63% เอาอะตอนเนี้ย
恨まないでくださいよ。
เอาหมดแล้วตอนเนี้ย
俺は負けん。
โรแลนอย่าเพิ่งไปลุยกับเอโดล่า ไปตอนนี้อาจจะดับศูนย์ได้ โจมตีฟรีไปก่อน
貫け。さあ行こう。
今こそ。
天より狙い撃つ。手応えあり。
さて。
เขายิงจากด้านนี้พระเอกจะช่วยยิงไหม ช่วยยิงอยู่
絡め取るぞ。
ลดหลบหลีก แล้วก็ยิง
隙あり。手応えあり。全力を尽くします。
อันนี้จะต้องมาอุดไม่งั้นเจ้าชายโดน game over ได้
思いを乗せて成果を得られました。
ถ้า เจ้าชายตาย game over ได้ต้องอุด
蹴散らすぞ。たとえこの身が滅びよう。間違えた。
พลีชีพกันไปเลย ไม่ต้องกลัว
勝利への糸口は。
จอบใดที่ไม่ใช่เจ้าชายก็ไม่ พลีชีพกันไปเลย
焦りは禁物。
私のできることを。速さを付与します。
ありがたい。
力を示しましょう。
出番だな。
なんて手強い。
ひらめいたぞ。
ウォルホートの名にかけて。
Delay ลด speed delay ลด speed
やるな。
เรียบร้อยกะแล้วกะแล้ว
わしがやろう。
พอเราเปิดช่องไว้ช่องเดียว
仕事にかかります。
ตอนนี้พักหายใจหายคอกันได้แล้วครับ
これからですよ。
どう攻めるか。
回復はお任せを。
โรแลนด์เลือดต้องเต็มไว้ก่อน
回復します。すまん。力を示しましょう。
เตรียมมาฟ้าผ่า
勝つぞ。
さあ行こう。
まずいぞ。引っかかってくれよ。
やるな。
เอา
これで
โอ้
終わりだ。ここまででしょうか。
เรียบร้อยเลย
どう攻めるか。
จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ ในเทอร์นี้ต้องเข้าแล้วล่ะ
勝利のために。
ありがたい。
わしがやろう。
勝つぞ。
ไม่ตายเว้ย โรแลนด์ ยังไว้ใจไม่ได้โรแลนด์ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่ายังเหลือเลือดอีกพอสมควรนะครับ
仕事にかかります。これからですよ。
いいじゃないか。
冷静に行きましょう。
ลุงน่าจะโดนแน่ๆฟรีชีพอีกแล้ว เราห้ามยืนเป็นเครื่องหมายบวก
この木を生かしてください。これは助かります。
どこから攻めるか。
それでは落ちろ。
ลุงโดนช็อตอีกจบแล้วลุง ชีวิตลุง
追い込まれたか。
นั่นไง
相手が悪かったな。
情けは禁物です。
出番だな。
どこから攻めるか。
รอครับ รอให้นายพลเข้ามาในระยะ
回復はお任せを。
กับดักของเราหมดแล้วอย่าลืม
速さで崩します。
頑張らないとな。
私ですね。さあ、やりましょう。
これはありがたい。天空の力を。空の涙よ。
行くぞ。
โรแลนด์ก็ต้องเป็นตัวล่อเพราะว่า
どう攻めるか。
นายพลจะต้อง มุ่งเป้ามาที่โรแลนด์อยู่แล้วครับ
追い込まれたか。
どこから攻めるか。
天より狙い撃つ。遅い。
92% ยังไม่โดนอ่ะ
私のできることを。速さで崩します。
ありがたい。
それでは。恐れよ。
เอาสวย รถไอ้พระเอกโดนแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
仕事にかかります。
เอางานหยาบแล้วแบบนี้ งานหยาบแล้วถ้าแบบนี้คือ พระเอกตายนี่คือเกมเลยนะฮะ
これからですよ。
出番だな。
確かにこの手で仕留めたはずだ。
ฉันสังหารแกด้วยมือของฉันเอง
仮面の騎士よ、
บอกมา
貴様は何者だ。
เส้นดีๆดีกว่าว่าความจริงแล้ว เบื้องหลังหน้ากากนั้นแกเป็นใครกันแน่ เพราะฉันสังหารแกด้วยมือของฉันเอง
エス・フロストに復讐する者。
ฉันคือผีร้ายที่คอยหลอกหลอนแอดฟรอสยังไงนะ
仮面を取るのは貴様を葬ったその時だ。
หน้ากากนี้จะคงอยู่จนกว่าดินจะกลบหน้าหลุมศพของแก
面白い。
หรือจนกว่าว่า
貴様を殺し仮面を剥ぐとしよう。
ข้าจะฆ่าแก แล้วก็ ดึงหน้ากากแกออกจากหน้าของแกด้วยมือของข้า
貫け。
อย่างแข็งอ่ะ
強いな。
ผมมันมาเอาตัวฮิวก่อน
たとえこの身が滅びようと。
真理は
เอาละตอนนี้ต้องแลกละต้องแลก
必ず。
最善の手。
ละด้วยทุกอย่างที่มีแล้วตอนนี้
やりようはあります。俺は負けん。
มัน คือจะมายืนตรงนี้แล้วก็พระเอกจะได้ช่วยโจมตีด้วยใน turn ต่อไปแต่ว่า มันดันเป็น พระเอกมี2 point ได้อยู่ เดี๋ยวโรแลนด์มาตรงนี้แล้วก็ฮอกได้ ภาพที่แรงที่สุด
逃さん。
โจมตีฟรีแล้วก็แทง แข็งจริงๆนายพลแข็งจริงๆ
このままでは。天より狙い撃つ。
จำ
悪く思うなよ。
天空の力を。
ความหวังของมนุษยชาติ
天よ、怒れ。
ไปเยี่ยง
まさか遅れを取るとは。
ข้ามาได้ถึงแค่นี้เองเหรอ
ここまでか。
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนายพลเอ้ย เราเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าไม่มีกับดักเอยอะไรเอยแล้วนายพลทะลุมาแต่แรกนะงานหยาบเลยครับ ได้เหรียญอัพคลาสมาอีกเหรียญหนึ่ง เราชนะแล้ว
勝負ありだ。
これまでだな、アブローラ将軍。
มันจบแล้วนายพลแอฟโรล่า นี่ข้าพ่ายแพ้ได้ยังไงกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
もう勝負はつきました。
ขอร้องละ ก็ทุกคนชนะแล้วนี่
いいえ、まだです。将を討ち、民に勝利と正義を示さねば終われません。
ยังหรอก เราจะประกาศชัยชนะต่อประชาชนเราได้ยังไงถ้าเกิดว่า นายพลแอฟโรล่าหรือว่าศัตรูยังมีชีวิตอยู่
これが戦争なのです。
นี่คือความจริงของสงคราม
コーデリア様。
ราชินีคอร์เนเลีย
我が才を
ขอให้
よく見ておいてください。
ข้าได้รับเกียรตินี้ ที่ ได้เห็นพระองค์เห็นวินาทีสุดท้ายของข้าเถิด ท่านนายพล
グリンブルクのためです。
อาณาจักรเกรนบุ๊ก
おどきください。
จะต้องได้รับความยุติธรรม ถอยไปเถอะฟาบาท
では
งั้นขอร้องล่ะ
グリーンブルクの女王としてお願いします。
ในฐานะของราชินีเกรนบุ๊กอย่าทำแบบนี้เลยนะ
もうやめてください。せめて命だけは。
ไว้ชีวิตเถอะ
こんなむごいことは。
ฉันทนความโหดร้ายทารุณแบบนี้ไม่ไหวแล้วจะมาดึงตาช่างมาใช้ตอนนี้ก็คงไม่ใช่นะ
わかった。戦は
เอาแบบนั้นก็ได้
ここまでにしよ
เรามาหยุดสงครามครั้งนี้ แล้วก็ อย่าให้เลือด มันนองเลือดไปกว่านี้อีกเลย
う。だが俺の恨みは別だ。この者が手にかけた人々の仇は討つ。
แต่ว่า ในนามของ พวกเรา ที่โดนสังหารไป สายเลือดพวกเราที่โดนสังหารไป เราจำเป็นต้อง ล้างแค้นเพื่อพวกเขา อะไรกันแน่เนี่ย
まさか
เดี๋ยวนั้น หรือว่า
あなた。
ท่านคือ
ロランお兄様。
โรแลนด์ นั่นพี่จริงๆเหรอ
ロラン・グリーンブルク、
โรแลนด์แห่งแกรนบุ๊ก ฝืนจากความตาย
お前だったのか。
俺と決闘しろ、アブローラ。
เรามาจบเรื่องพวกนี้กันดีกว่าแอปโลล่า
何を言い出すのです、ロラン王子。
พูดอะไรออกไปอ่ะเจ้าชายโรแลนด์
そのような危険を冒す必要はありません。
อย่าเสี่ยงแบบนั้นสิ
俺の最後のわがままだ。
ไม่หรอก นี่คืออะไร in the last this one last time เขาจะทำเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่ไอ in อะไรนั่นไม่รู้แปลว่าอะไรเนี่ย
けじめをつけさせてくれ。
ขอให้ฉันจบเรื่องนี้ด้วยวิถีของฉันเอง คือใจอ่อนเพราะน้อง ทีแรกก็พูดล้างแค้นล้างแค้นอย่างเดียวแต่ว่าพอน้องขอร้องใจอ่อนเลยทีเดียว
わかりました。
เข้าใจแล้ว อ๋อไม่ใช่
王の座を前にした男が
คืออยากจะดวล
私との決闘を望むのか。
ผมก็นึกว่าไว้ชีวิตไม่ใช่ครับอยากจะดวลครับผม แอบดูล่าก็หัวเราะบอกว่าตกลงอยากจะดวลต่อหน้าพระพักตร์อย่างนั้นเหรอ ก็ดี
これは受けて立たねばなるまい。
ข้าก็ขอน้อมรับคำท้านี้
場所を変える。ついてこ
ไม่ใช่ตรงนี้ ตามมาเถอะ เป็นที่ที่ผมคิดหรือเปล่า นั่นไง ล้างแค้นให้ท่านอาจารย์เห็นไหมครับ
ここは
นี่คือที่ข้าสังหารแม็กซ์เวลล์นี่นะ
私がマクスウェルを倒した場所。なるほど。
เข้าใจแล้ว
因縁を断ち切るつもりか。
อยากจะแสดงให้เห็นความยุติธรรมตรงนี้สินะ
くだらぬ干渉と思うなら笑え。
อยากจะพูดอะไรฉันก็ไม่สนหรอก
こういうこだわりは嫌いではない。
อะไรไม่รู้
だが、結果は死と同じだ。
แต่การกระทำของแกเนี่ย จะไม่ ช่วยชีวิตแก หรือว่าจะจบไม่ต่างจากอาจารย์ของแกหรอก
今だ。
俺の勝ちだ。
ชัยชนะต้องเป็นของข้า สู้ได้ดีมาก
見事だ。その力で
ดีมากพอที่จะปกป้องฝ่าบาท
コーデリア様を守ってくれ。
ปกป้อง องค์หญิงคอร์เดเลียราชินีคอร์เดเลียแทนที่ข้า แล้วก็กระเด็นตกน้ำไป นายพลตะโกนชื่อนายพลออกมา ก็เช่นเดียวกับแม็กเวลครับจมน้ำไปโดยไม่รู้ชะตากรรมครับ
仮面を脱いだロラントの決闘に敗れたアブローラはノゼリア大河に落ちて行方不明となった。
โรแลนได้ถอดหน้ากากแล้วก็ สังหารแอบโลล่าในการดวลครั้งนั้น ถึงแม้ว่าร่างของเธอจะตกไปแม่น้ำ นอร์เซเดียแล้วก็หายไป
後退していたハイサンド軍はアブローラ将軍敗北の報とともに再び王都内に侵攻。
หลังจากนั้นไม่นาน กองทัพไฮซันหลังจากที่
指揮官を失ったエスフロスト軍を制圧にかかる。
ถอนตัวไปสักชั่วครู่ก็กลับมาโจมตีซ้ำ เมื่อรู้ว่านายพลแอบโดล่า ได้จากไปแล้วและตายแพ้ไปแล้ว กองทัพของแอดฟอร์สเนี่ย ก็ ถอนตัวไปเพราะว่าไม่มีผู้นำ
ウォルホート家も
ตระกูลวูฟฟอร์ดเอาชนะ
城に残った守備兵を一掃し、
ทหารที่เหลือ แล้วก็ยึดพระราชวังคืนมาได้
ホワイトホルム城を占拠。市街戦によって民と建物に被害は出たものの、
พวกเขาสามารถยึดเมืองหลวงคืนภายในช่วงเวลาชั่วข้ามคืนเท่านั้น
夜明けとともに王都奪還作戦は終了した。
แล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ทำให้ทั้งเมืองและก็ประชาชนไม่ถูกเสียหายเลยแม้แต่น้อย อันนี้คือ ไม่ใช่เกนบุ๊กเนี่ย ไฮซันไม่ใช่เหรอเนี่ย เมืองหลวง ไม่ใช่เมื่อกี้คือเกรนบุ๊กเหรอ
終わりましたな。
หรือ it finished
大変なのは
หมายถึงงานของเราจบแล้วแต่ว่าเส้นทางข้างหน้า
これからです。グリンブルク王国が負った傷は
ยังยาว ยังเหลืออีกยาวไกล
深いはず。
บาดแผลของเกรนบุ๊กนั้นฝังลึกนะ
この国は
มันลึก
立ち上がることが
จนกระทั่ง ฉันคิดว่าอาณาจักรนี้จะฟื้นฟูได้หรือเปล่า
できるのだろうか。
จะฟื้นตัวได้หรือเปล่า
立ち上がらせましょう、
มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะทำแบบนั้น
私たちで。グリンブルク王家とウォルホート家が力を合わせれば、
มันไม่มีสิ่งใดที่ตระกูลวูฟฟอร์ด
なせぬことなどありません。
ที่ร่วมมือกับเชื้อพระวงศ์แล้วจะทำมันไม่ได้
ああ、
พูดถูกเลยล่ะ
頼りにするぞ、
ดีใจนะ ที่มี
友よ。
คนอย่างนายอยู่เคียงข้างนะเพื่อนรัก แล้วก็จบนะครับ ไฟแค้นในตัวฉัน ชื่อตอนจบลง แล้วเราก็จบ ตอนนี้แล้วก็เซฟไว้ที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ